สวัสดีครับพี่น้องยุทธ นครพนมครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งไอ้ไม้ด่างไม้หลากสีครับ อยู่สวนไม้ประดับนะครับเนาะ ที่เพิ่นเตรียมไว้ที่สิส่งออกต่างประเทศนะครับเนาะ ไม้ด่างไม้หลากสีครับ ยุทธ นครพนมพามาเบิ่งเป็นแนวทางในเชิงการเกษตร ผู้ใดคิดสิทำไม้ด่างไม้หลากสีไว้ค้าไว้ขายครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวยุทธ นครพนมพาไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ไม้ด่างไม้หลากสีครับ สีแดง สีเหลือง พร้อมขายแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีรถเทรลเลอร์มาใส่นะครับ สวนเพิ่นก็อยู่ข้างๆฟาร์มนี่นะครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้ด่างไม้หลากสีครับ เพิ่นก็สิเอาไปประดับ เอาไปใส่กระถางงามๆนะครับเนาะ ตั้งไว้อยู่ในโรงแรมครับ หรือว่าในบ้าน ข้างในบ้านนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศ ต่อกิ่งครับพี่น้อง ต่อกิ่งนะครับเนาะ ต่อกิ่ง เสียบกิ่ง นี่ครับ หลากสีครับ พร้อมส่งออก สุดยอดครับ กระถางหนึ่งก็สิแพงอยู่นะครับ หลายครับ ใส่กระถางเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นพันธุ์ไม้ยืนต้นออกดอกครับ แต่ว่าช่วงนี้หมดดอกแล้วนะครับ พุ่นแล้วครับจนสุดไปฮอดลุ่มพุ่นแล้ว ข้างๆนั่นก็เป็นฟาร์มครับฟาร์มยุงยุทธ ฟาร์มควายครับ ฟาร์มติดกันนี่แหละครับบ่ได้มีโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเฮา <coughs> พี่น้อง FC ไปได้เบิ่งครับ ไม้ด่างเพิ่นนะครับเนาะ ไม้ด่างไม้หลากสีเพิ่นครับ เต็มครับ หลายครับ สวยงาม แดง แดงมัดสวนครับ สะท้อนกับแสงแดดพอดีครับช่วง ประมาณ ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ สี่ทุ่มหนึ่งแล้วของประเทศอิสราเอลครับ แต่แดดก็ยังแรงอยู่ครับ พระอาทิตย์ยังบ่ตก ใส่กระถางเรียบร้อยครับ สิแพงอยู่ ใส่รถเทรลเลอร์ส่งออกต่างประเทศนะครับ ทั้งในและต่างประเทศจัดสวนย่อมนำ จัดสวนนำ ส่งออกนำนะครับ พี่น้องแรงงานเพิ่นก็หลายนะครับ คนไทย ประมาณ20คนนี่แหละแคมป์เพิ่นก็อยู่ตรงข้ามแคมป์ควายเนี่ย แคมป์ผมนี่นะ เป็นไม้เครือ ดอก เป็นไม้สีครับ เป็นเครือเป็นเถานะคร ใส่กระถางเรียบร้อย รอส่งออก เพิ่นปลูกใส่ดินก่อนนะครับ ปลูกใส่ดินแล้วเพิ่นก็เอารถก้นนะครับ รถก้นแล้วก็ไป ต่อกิ่งนะครับ ตัดกิ่งมาเสียบใส่ ตัดกิ่งไม้สีมาเสียบใส่ ตัวก็เอาต้นต่อ ตัวนี้เอาต้นทั้งต้นทั้งต่อเลย ไม้แดง ใบสีแดงทั้งต้นทั้ง กิ่งนะครับ ตัวนี้ เอาต้นพันธุ์ของสีเขียว แต่ยอดเนี่ยเอาสีแดงมาเสียบ ครับ ครับ เฮ็ดไว้ งามครับ บัดนี้เพิ่นก็สิเอาไปดัดให้มันเป็นร่มนะครับ บัด แล้วมันแตกยาวๆ แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น คือร่มนี่นะครับ มันก็เป็นฮ่ม อยู่หน้าบ้านสองอัน ไว้นั่งไว้ตั้งโต๊ะนะครับ นี่ครับ โอ้ย หลายแฮงพี่น้อง หลายครับ ส่งออกปีหนึ่งปีละหลายล้าน หลายแสนเช็ค มีหลายสายพันธุ์หลายชนิดครับ สวนเพิ่น มีทั้งไม้ยืนต้น ไม้ดอก ไม้หัว นะครับ ไม้กิ่งประดับ ไม้เครือ ไม้เลื้อย ครบหมด ครบวงจรของไม้ประดับ ในสวนนี้นะครับ สุดยอดเลยครับ พี่น้อง FC เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ผู้ใดเอาไปเฮ็ด การเกษตรอยู่บ้านเฮา เกษตรอิสราเอลเพิ่นก้าวล้ำทันสมัยนี่ ปลูกไว้หลายๆ รอขาย รอส่งออกนะครับ ไม้สีแดง ไม้สีเขียว ปีกายนี่มีไม้สีชมพูกับไม้สีเหลืองครับ สงสัยจะเป็นตัวนี้แหละ ไม้สีชมพูกับไม้สีเหลือง ยังบ่ หากะก้นมา หากะใส่กระถางมา ยังบ่แตกใบแตกยอดเต็มที่ อันนี้สนครับ ใส่กระถางไว้รอให้คนมาซื้อมาเลือกนี่ครับ ที่เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็สิมัดโบไว้แบบนั้นนะ แต่ละร้านแต่ละเจ้านะ ซื้อแล้วก็รอแค่ไปส่ง มัดโบไว้ ร้านนี้สีเขียว ร้านนี้สีแดง ร้านนี้สีส้ม ก็จะไปส่งตามร้าน จัดสวนหย่อม บ้านนี้เพิ่นนิยมสวนหย่อม แพงครับ สวนเพิ่น นี่ก็จะพาไปเบิ่งไม้สีครับ ไม้สี สีแดงครับ เขียนชื่อไว้พร้อมนะ ยังบ่เป็นพุ่มครับ หากะซำ หากะซำ เพิ่งชำนะ เพิ่งชำ เพิ่งชำ กำลังแตก กำลังงามเลยครับ เดี๋ยวก็ออกเต็มพุ่มเลยครับ เป็นพุ่มเลยบัดนี้ แนมมาแต่ฟาร์มควายเพิ่นก็แดงชมพูเหลืองเต็มเลยครับ ดูครับ อันเฮาเสียบยอดเพิ่นไว้ ชำยอดไว้นะครับ ชำยอดสีไว้ ชำยอดสีไว้นะครับ ตัวนั้น ติดแล้วก็จะมาเสียบนะครับ บัดนี้ เสียบลงแปลง เสียบลงแปลงแบบนี้ครับ เสียบลงแปลงแบบนี้ พองามได้ที่แล้วก็ก้นขึ้นมา ใส่กระถางแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ถอนขึ้นมาซำใส่กระถางเลยครับ ทีแรกก็เสียบไว้ก่อน ตัดกิ่งแช่น้ำยาเสียบเป็นแปลงไว้ก่อนนะครับ เพาะชำไว้นะครับเนาะ พอถึงฤดูกาลก็เอามาปลูกลงดินแบบนี้ครับ ปลูกลงดินแบบนี้ พอใหญ่งามได้ที่แล้วก็เอามาใส่กระถางแบบนี้ครับ นี่ครับ โอ้ เห็นเลย เห็นภาพเลย ยุทธ นครพนมพาเห็นภาพโดยตรงเลยนะครับเนาะ ของเพิ่นนี่สิออกดอกไว สิอันนั้นไวครับ สิใหญ่ไว เพราะว่าบ่ได้เพาะเมล็ด ปลูกใส่ไอ้เสียบยอด ตัดยอดเสียบโดยตรงนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ยอดที่เพิ่นตัดไปนี่ก็จะเอาไปชำเลยครับ เห็นบ่ครับ แต่งกิ่งไปเพิ่นบ่ได้ถิ่มเลยครับ เพิ่นก็จะเอาไปชำ <coughs> ต่ออยู่ในคำพุ่นแหละครับ อยู่ในอันโรงเพาะชำเพิ่น นี่ครับ มีทุกสีนะครับ ใหญ่ได้ที่แล้วเพิ่นก็จะมาลงดินนะครับ นี่ครับ ลงดินแบบนี้นี่ ตัวนี้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ขุดใส่กระถางเลยครับ งามอีหลีครับ ออกดอกแล้วก็มีนะครับ ต้นน้อยๆนี่ก็ออกดอกแล้ว แพงเลยครับ ไม้สีไม้ดอกเพิ่นครับ อันนี้พันธุ์ดอก อันนี้พันธุ์ใบสี สวยงามครับ พันธุ์ใบสี เดี๋ยวก็ออกดอกเต็มเลยครับ อันนี้ก็ดอกครับ ดอกก็มีใบพร้อม ใบแดง ดอกสีชมพูตัวนี้ ใบสีแดง ดอกสีชมพู ยังบ่เอาใส่กระถางครับ ยังบ่ได้รูปได้ทรง แต่แต่งกิ่งไว้แล้ว งามอีหลีครับ ตัวนี้ได้ใส่กระถางแล้วตัวนี้ครับ ยอดครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ยาวไปจนสุดครับ มีหลายสายพันธุ์ครับ มีหลายสายพันธุ์ มีหลายกิ่งก้าน สีแดง สีเหลือง สีเขียวพันดอก สีเขียวพันดอกครับตัวนี้ งามอีหลีครับ นี่ครับ สุดยอดครับ สีเขียวพันดอก เพิ่นก็สิดัดให้มันโค้งลงแบบนี้ โค้งลงแบบนี้ บ่ว่าใส่กระถาง บ่ว่าสิอยู่ในดิน เอาเหล็กดัดลง นี่สีเขียวดอกขาวครับ พันธุ์เขียวดอกขาวตัวนี้ ตัวนี้พันธุ์แดงครับ พันธุ์แดงดอกชมพูครับตัวนี้ งามเลยครับ ตัวนี้พันธุ์สีส้ม สีส้มออกเหลืองๆครับพันธุ์นี้ ยังบ่ใส่กระถางครับ อยู่ในดินอยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิก้นขึ้นมาใส่กระถางแบบนี้แหละครับ ตัวนี้พันธุ์เหลืองครับ ตัวนี้พันธุ์เหลือง มีหลายสีครับ ครับ เพิ่นชำไว้อยู่ในค้ำเพิ่น ไม้เลื้อย ไม้สีตัดยอดไปเสียบไว้หมดเลย รอลงดินนะครับเนาะ รอเอาตัวนี้ซุมอยู่ในดินนี่ใส่กระถางหมดแล้วเพิ่นก็สิ หน้าฝน ก่อนหน้าฝนเพิ่นก็สิเอาลงดินแล้วครับ ซุมนี้ หลายครับ สุดหูสุดตาครับ ส่งคนงานเพิ่น 10-20 คนนี่เลยครับ โอ้ ไม้เพิ่นหลาย กิจการเพิ่นหลาย ครับ สำหรับคลิปนี้ยุทธ นครพนมก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า ยุทธ นครพนมสิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งสวนยาง ไปเบิ่งเกษตรพันธุ์ไม้ หรือว่าเกษตรผลไม้ หรือว่าเกษตรฟาร์มสัตว์นะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยุทธ นครพนมหน่อยด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำ ในการสร้าง ในการถ่ายคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ดูได้ชมนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการทำการเกษตร หรือว่าเอาไปดัดแปลงปรับปรุงนะครับเนาะ อยู่บ้านเฮานะครับเนาะ หรือว่าอยากได้ความรู้ อยากฮู้เรื่องหยังที่บ่ฮู้ก็ทักแชทมา คอมเมนต์มาถามยุทธ นครพนมได้นะครับเนาะ เดี๋ยวยุทธ นครพนมสิตอบให้นะครับเนาะ ถ้ายุทธ นครพนมฮู้ ถ้าบ่ฮู้ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ